สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมีตัวเลขมาฝากนะจ๊ะ เราจะเอาตัวเลขของงวดที่แล้วมาคำนวณนะจ๊ะ นั่นก็คือ 45972 นะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอาจารย์คงคำนวณนะคะ ไม่ใช่ยายหน่อยนะคะ ยายหน่อยคำนวณไม่เป็นนะคะ เราจะไปดูอาจารย์คงคำนวณเลขนะคะ คำนวณเลขว่า งวดที่แล้วออกแบบนี้ งวดนี้จะได้ตัวไหนนะคะ ตัวไหนจะออกมาไปดูกันเลยนะคะ ไปดูว่าอาจารย์คงคำนวณเลขออกมาตัวไหนเอ่ยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะคะ ใครที่คิดว่าชอบตัวเลขก็เข้ามาจ้า เข้ามาดูจ้า งวดวันที่ 16 เดือน 6 ปี 64 นี้นะคะ ตามนี้นะคะที่เอามาคำนวณนะคะ นี่คือคลิปของอาจารย์คงส่งมาให้นะคะ เราก็จะเอามาให้ดูนะคะ นี่คืออาจารย์คงเอามาคำนวณ ไม่ทราบว่าคำนวณยังไงนะคะ ยายหน่อยไม่รู้หรอกค่ะ แต่ว่าอาจารย์คงเอามาดู มาคำนวณให้ดูนะคะ ลองดูนะคะทุกคนว่างวดนี้จะออกตรงเหมือนทุกงวดไหม เพราะว่าทุกงวดอะเป๊ะๆทุกงวดนะคะ ของอาจารย์คงค่ะ ลองดูนะคะ นี่นะคะ นี่เลยที่อาจารย์คำนวณออกมาแล้วนะคะ อาจารย์คงคำนวณออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ลุ้นกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้ 15 นะคะ พรุ่งนี้บ่ายๆ วันที่ 16 มาลุ้นกันจ้าทุกคน ลองดูลองดูเนาะ เผื่อโชคนะคะ เผื่อโชคนะคะ ถ้ายังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ มาลุ้นกัน ถ้าใครโชคดีก็บอกด้วยนะจ๊ะ